กับสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสด,ดพีพี่ป้านะอาถุกถุกฐานเดิมมัน,นี่ก็คือเกาพี่น้องเลยพอพอเจียเสแหลคือเกาอันหลดดตะเทียวอ,อยู่รูปพี่น้องลุจกจักเชอได้ได้ผู้จนเพียงหัวเขา่าท้าแม่ก็ลูกไส้ห้าทมจะไมเถือหลุดข้าเที่ยวคุ้นดินอะไรพี่น้องงามนีมากนะ ตลอดแหลงหป่ะพี่น้องเขาเห็นยังกันหาเอาทงยางก่อนเด้อสิบเป้ก็บมักกะไลกับพี่น้องเห็นยังลองลองเบิ่งด้วพี่น้องก็เจ๊สายแดกเจ๊สายจะแอบแดกอะไรพ,บบพี่น้องวะสิคอแอบแดกพี่เดียวเจ๊ดำผัดโผเข้ามาอีกละพี่น้องเลยทำลายหลักหลักของขาเจ้าวอันน้ำต้มข,ข้าวาถั่วแม่พี่น้องตัวนะอันนี้มะพร้าวแม่ถาโอ้ยเบิดแล้วเฮ้ยมะพร้าวหน่อยของอีเมียเฮ้ยไปกินเฮ้ย แก่บ่เด้นหน่วยนะ่ะน่ะนี่ก็ไปให้เราเราอยากอยู่ไม่น้อยนะไปให้เราผากินอันหน่วยตัวเนื้อแหละหน่วยเดียวนะ่ะเออพอดีกินแหละซ่าซื้อนะมาแหละพี่น้องสบายนางมาแหละซื้อมาสองโลเดกินโลหนึ่งวันนี่กะกับพอดีกินห้องปากห้องคอพี่น้องเลยแต่สิไปกินกันอีกแต่สิกินเพือเดียวเจด้าโมโผล่เข้ามาอีกละ่ะ สิยำหรือสิก้อยเอามาเบิ่งนํากันเด้อพี่น้องเด้ออุ๊ยแตกน้าจับไว้ไว้มะพร้าวหอมท่อแม่ปู่ไว่ตามไดอันนี้นะอามากองพี่น้องนยเนาะยังน้อยเนาะนอย2น่น่ะแก่พี่น้องเบิ่งซอยกันแน่มันบ่ได้ธรรมดายังบ่ยังบ่ได้ใหญ่สุดด้นี่พี่น้องเอ้ยอืลายีลอได้มึงเข้าไปยังไหนพุ่นน่ะ น,นี่อามากน่อยมันนี่เดี๋ยวไปผ่าในมัน,นออเขาเจ้าว่ากินไน่มันอันตรายวะฉัน<อ>เก็บปังหน่อยมันน,น,นี่เฮ้ยหมักซนะุกมันได้ใส่เบิร์ไปแฮะอาทงยางจะไปยำสบายนางกินเนาะพี่น้องนอเนาะเราเบ่งเราแสบมากันเด้อกม้มลงลุ่มๆผู้หม,ม,ม,มากนะ็หนาวหมากคมหมากบวคมได้กินเมื่อวานคือซีเส็บเสบติดใจไหมข้า <c oughs> เจ้าว่ายังเกาะลืมเลยข้าจาเม่นมาอยู่วะเห็นนานๆนี่นี่กินนานๆเราลืม เขาสบบ๊วยแมนบ๊แมนอิหยังน้อหากเวลากินเอาในามันออกกับอิหยังเกาะเป็นเศษมันนั่นห้ามกินบดเอาดื้อพี่หนุ่มเอ,อเือบบด้ามกินเบิด <laughs> ว่านี่เป็นทางแทนกะเก็บไปกำเหมืองมากใหญ่กูกะเก็บบังไล่หมาอะโอค้กผู้เชี่หมาซุกมันอนะเด้นะ่ะกำลังซุกเด้น,ะน,น่ะในเสาหนะโค้กโค้กลายพี่น้นองเลย เบี้ยมันพี่น้องฮู้บ่กห้ามาตะสายห้ามาตะเที่ยงหน้าเบามีพี่น้องวันน้เอามาต้นเดี่ยวนิดซัมดีดํานิดน้อยนี่ค่ะยังนี่เอามันิบเป็นเชยโอ้ว่ะวัน้เอามาตะใกล้อีได้ปาดหมากใหญ่รีดำตัวไหนยืดเยอะมากด้วยนี่นี่สั่งนี่นะโอ้ยตัวไหนแหงหมากใหญ่มันทันสุกบ่สุกสุกไรอี่เมยว่าแม่อีเกคนนะอาไป รวกจะไปนั่งกินต่อก่อนอุ้ยดอกเศรษฐีสาธุสาธุให้เป็นเศรษฐีเร็วๆเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่าวดาวในจั้นพลาชั้นคือมือม<า>ไปล้างบ้านพูไปอ้ยพี่น้องเอ้ยมามามาอืมจะยัง,ยงดอกอันนี้พี่น้องเจ๊สแสดงว่าจะแอบแดกคนเดียวเสือกมีสี่มีห้า,า,ย,ายิายาย้มจด,ปดีปลาลูกไหมลูก สบายดีก็ได้สวาสดีเ่าลุงไบดีเนองคือเก่าเขามาจอบคือเก่าคือเก่าแล้วก็คือเก่าก็คือเก่าต่างเก่าอยู่สองถ้วยอันเอาในใจจะดำนะซิมโหลดน้ง้ยมามาให้ิดใส่บ่อเหรอ ซบ,ซบนนกันยอดนี้ก็เจ้าแล้วก็เจ้าบมามั้มันไม่เกี่ยเพราะว่าก่อสิยอป๊บนะพี่น้อง <c oughs> โอ้ยแพนซี่ไปไหวหลดเที่ยวอยู่วุ่นวุ่นแกเสียก่อนแกเสือโซ่ก่อนแซบบอสดูมาด้วย เป็กินเลยแดนขเขาเอ็นดาวแดนนี้ขอบคพี่เขมพี่น้องพี่คารุบทุกท่านเจอบุกเหตปัหาหรือบ่สดน้ำร้านเลยแล้วเพลอนซื้อถ้วยถ้วละสี่บาทข้าวพมาบาทที่พัเนาะแม่บอก 40, บที่พันหมดบ้านที่สว่างเนาะแซ่บบ่ะเพลอน ร้านดังเแ็่ไลจ้าถ้าออาแย่กวนีปโชคไปกินอยู่เดือน,นี่เลยร้อย้อยไปอีกลุ๊ป้าก่อนค่ะป้าอยู่นี่ท้ทยวถุท้อยกลไปอ้าใส่เงามาปาป่ว้าโทษพี่น้องมานวรลางเกือเก็นแต่ไรกระตุก กเงี้ยเงี้ยเขาไปเอาพัดสลายนะพักโตกห้ทุกคนผ่าพัดสลายนี่พี่หน่องกาพ่อพายละลายจะมาอยู่อ้แบวดาวกินวันหวานนเดี๋ยวไปผ่าไวเดียบร้อยพอแห้งชิมดูเลย เฮ้ยมันไปเอาหมากสไลยนีนยุบัน,นมัน่ม่ปังถูกปะหมวงมาใสา่ตลาดปะคูประขาวทางเมือิดาได้ผู้สาวนหนึ่งคนผู้บ่าวหนึ่งคนมือนี้พี่น,อน,นะน้องมาสู่อับสอยฮัลโหลสิสวอบผู้เดียว สุอยากบ,บ่ผู้เดียวสัพี่น้องเนี่แหละคนันจะกินผู้เดียวกินบ,บ่เป็นพี่น้องเลยเขาเอิดมา,า,ามาละมากอะไรมาละขี้นกกรุบกรอบกรอบเจ๊เจ๊มาดูขออนุญาตคัดตมาดได้พี่น้องกินบ่เป็นกินนทุบๆเจ๊เป็นกือบพฤษคมแล้วะนนนหนุนไปนี่เอาไหเอะนะมันออกแล้วจะเป็นอะไร คมกิเก่านนคมกะใช่ไหมเราทิ้แต่ข้ากินเนาะบางทีเิ็นแต่จะกินมันเป็นอะไรคมแห้งมาดกลองซิมก่อนันนีคมแห้งันนี่คมแห้งเยอะคมหุกหน่วยคมหุกหน่วยแล้วคมขมึ่แล้กินขุ่มึ่อะไรกินไปตัวตัวนี่กินตัวไดนคมัวนะนนเื่อลย mặn lẽt mà tôi má sao nhั่ง wa hận. Ừm. Xẹp. กินวันของนูไหนโูอะไรสี่สิบพันจะกันมาไหนใช้อะเดี๋ยวนี้มันเหม็นยังไันอนเ้องตัวปอบมันมันักี้นกินกาแบใหญ่แดบใหญ่ชุดเบี้ยมันมาตนะบาหมี่เดี๋ยวก็จะกินมันมขาแ่นะ กิน่เจาะเวนผ่านเจ้ากับขาวในเอาคือกันมันเพลนม่ในครับอันนี้นะน้าก็เป็นขาวๆน่ะขาวกันอุ่นคะอ้าวน้ำเย็นมาแล้วเหรอเพชรนเพชรเก่า จะได้เงาเป็นน้ำขูดกูบนลายหมาก้รเนมื่อหาจะตเลขูดหน่อยนหลมันพดตำใหม่ต้อใส่หมกผิด้ที่เราไม่เ็ที่าตำขูดอเปลี่ยนขูดนะเปลี่ยนกมันชาเพชรขูดวาะนเพ็ดตหแล้วไงซือมาเตสวยนทำกระยาเลยเ พอกินนยากินได้เกดังเป็นอะไรอินมันิวมันุ้นเแต่พอกินหังกินได้อยู่เทนแต่เ้ากินอยู่ในขีดมาลองหมือนเดิกินได้ด้วยดิไอเคืองก่อน งอมได้ดอกงอมได้น่ะมักคุ้มมาตะวันดอกข้อวานนั่นได้ออกไปหาเด่นสาวพี่บอสมาเจอแสงพี่บอสมาแต่ไปปล่อยคาร์ลูมวานอีหนึ่งที่สองพี่น้องไปปล่อยคาร์ลูมวานกลับมาเจอแสงพี่บอสมาจอดเบิ่งกอี่ได้พี่น้องโมยอมมาอีกจอดเบิ่งอยู่ห่างอีกย้ำหัวจริงดูความแม่ใจเด็ดทั้งไล่แห่งสิริอุไปจอดเบิ่งแล้วเลยพม่าสิลีส่งมบอาจารย์ Nào Mới lại ừ. ừ, rồi tích cho mặt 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 ชูมนันาเกลยดโคตกุศิลกันแ <laughs> ต <c oughs> เอาตัาวนี้งขับวอีกครึ่งหนึ่งไงาเยค่ะเกลยโดโคตเนาะเห็นว่าก,กันนะโคตรร้อนนะเวลากิี่เจวเรืเร่อยๆว่จะบักผิดจะ็บชินหันไปอกสองสนอยสังวี กินให้พี่น้องเบิง์นักินตำยังลหะพี่น้องเอาเอากินจะไปละไหลักหายคนเดียวได้ได้ครบอ,อ,อ,อันเมื่อด้อข้าในามันออกเด้กับใจมันเฮ็ด สดทับดทัพอกว่ปนกระโปรงก็่ะมังก็เบิร์กมดเบิกส่วนงดันี่ดึงก็ไปโอ้อยู่นุ้นะดึงบวกพ้นเลยดึงอันดึงกระโปรงม่ะบวก้นขาพุงไปลวน้องเลยเฮ็ด้ามันกเหม ากนี่นแดตกากมัก็ลกินดกนะ้าวมาสามถ่ายที่ราเลยกินกับยังกกินไหนนี่ไปเนยามานไปสิไปกันไปปะทำกินไหม บารไดกอร์ฮอนทอกวัเป็นเอ้ยพบาในพี่น้องบอกเจ๊ใช้แดดก่อนเปลี่ยนโขกใหม่มันยังจีเพ็ดคือเก่ามมก่อนเนาะอิได้แล้มันเ้อินรังบ้านเดียวอิ่มทามสมก็กินหนำกินขี้มือเขาาเมาเด้อ เอดำไม่ได้ไปเก็บอจังจันละถืว่าพักกินคมเนี่ยสก,กินคมจะขึ้นมาตะฮ่อพวกฟอ,องหัได้วกกินเขาของเขาปะไปยังกินจุบหน่อยมั้ยคนไรย,ยุ่ลาป่าไรใช่หลืพี่น้อง ใจเกศชายแดดีม่เห็นไม่ทันไปเกาะต้อมเลยประม่ตก็มไม่เห็นก็เป็นบุญทาบุญบุญคายลืมไปว่เกชาแดใสเสียงามตูจกบาทเนาะอันเนาะนี่คือบมีว่แบบนี้หชลนมนมกับนมช็ดมายชเล็ดมาโอ้ยชโลยบ้าไปก่อนไปก่อนเพ็ด เขาผ่ากลางเื cage, ar, um, no ่อนมาหลดกางเือนออกมาเสกมาทฮะแท่ร้อยขอมึงนกินเากินแต่เศษนะอีร้อยนะครับไปกินข้อนยผ้าผ่ากลางเื่อนมากินตำกันมากินยำเดียวเชิงบ่ อย่างเล็กเกี้ยงเถื่องถวยหนึ่งน่าเลยพี่น้องคิดภาพได้กระกาบคุโทษเขอพายลายเด้อคอมเมนต์ที่ส้มมาได้จ้าบอกเป็นอย่างขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเอสซีทู่ากิ่ดังเต็มมันพามกินนะพี่น้องที่โต๊ะใหญ่น้าพอกันใหม่นะจ๊ะเด้อพวกเราเบิ่งใหม่อาจจะลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อเอาบ่อเลยเอาบ่อหนาหนกินเท่าได้กับบ่อสีบ่อเบิ้ง เลยแต่กระตุกใครเดี๋ไปกินกระตุกกระบวงกูนันะ่งเนาะโค